สบายดีมันนี่ยุดคือเกามาเนี่จวดจวดค่อยพันค่อยพันแลซอยดิบซอยดิบซอยดิบมาเนี่ซอยดิบเนี่ยเอาสีสีตามใจมากเลรอฮึเสียมาหามาเนี่ยโ้โห ในกระสิประมาณนี้พี่ว่าเหียวได้ดย,ยีงอ๋ออ่ะบ้างนี่ว้าอด้ยังไงแจ๊บไี้ไ่ม

ហើយកែពីថាអឺគឺទៅជាឯកឧត្តមរបស់ខ្ញុំភាពស្អីខ្លួនឲ្យបងខ្ញុំอยากទៅដល់អង្គរបស់ខ្ញុំមកនៅវកយកយកហ្នឹងក៏បណ្ដាណាតុកម៉ាក់មកលឺទៅតែគូភេរកតែមួយបាទអស់ទៅបាទ ตบปลามีกระซอยเนาะซอยซอย์อยใช่ไมกะหมงหงองกับมีสิบะมาณนี่ง้าใอะไล่ะ้องกินอาบ